สวัสดีค่ะเซ็กคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ที่อยากรู้ แล้วแนนก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อยากรู้เหมือนน้องแนนนะคะ ว่าที่อิสราเอลที่ซูเปอร์ของเขาเขาจะมีอย่างเงี้ยเกือบทุกหัวมุม ก็จะคล้าย ๆ กับเซเว่นบ้านเรา เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูดีกว่าว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ มาเข้ามาถึงก็จะเจอตู้ ATM นะคะ เหมือนบ้านเราเลยนะ แล้วก็ตั้งน้ำเปล่า อันนี้เป็นน้ำแพ็คตั้งเหมือนบ้านเราเลยแล้วนี้ก็จะเป็นโซนแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะคะ อ๋อ ขอพูดเรื่องเงิน ค่าเงินนะคะ1เหรียญเขาก็คือเท่ากับ 10 บาทบ้านเรา เจออะไรให้คูณ 10ว่าง่ายๆไป
เซราบี้เหรอ
Coffee oh coffee
Oh, it's coffee.
and this how much
Six.
six
Okay, thank you.
โอ้ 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 เย็นมาก
แล้วอร่อยไหม
อ๋อคุณจะหมอ อร่อยนะ เหมือนขนมเด็ก
อ่า
ใช่เหมือนขนมเด็ก เย็นๆงงๆ
เหมือนน้ำปั่นตามร้านแบบรถเข็นที่แก้วเราแบบ5 บาท10 บาทบ้านเราอ่ะอร่อยดี
แต่อันนี้6แก้วเนี้ย
60 <laughs> อันนี้ 60 บาท
60 บาทโอ้ยอันนี้คือถ้าเกิดใครต้องการชุดก็มาซื้อเลย79คือตัวเนี้ย790 บาทนะคะ เป็นเชิ้ตขาวผ้าซีทรูอ่ะมาถึงรองเท้า อันนี้
โอ้ยตาละตาฉันมองไว้แป๊บตอนแรกนึกว่าสังฆทาน อ๋อชุดตักทราย
อ๋ออันนี้ราคา39 เหรียญ
390 บาท
อ๋อ นี่แว่น
390 บาท
เก๋นะอ่ะแว่นอันนี้ก็ถือว่าราคาไทยได้อยู่นะ อ๋อมีของฝากด้วย แน่ๆ
เฮ้ยเขียนชื่อเมือง
อีละ หรือว่าจะเป็นนี้โลมาฉลาม อันนี้อยู่ที่250 บาทก็คือ25 เหรียญนะคะ
อ๋อ
เหลือแต่น้องลิง อุ้ย490นะ สำเพ็งไม่ยิ้มแล้วนะ ฝั่งนี้โซนจบไปละขอฝั่งของกินบ้างนี่เหมือนลูกกระตาเลยอะ
เอออะไรอ่ะ
ไม่รู้ อันนี้เอาไปก่อนลองชิม เขาบอกว่า1อันน่าจะเป็น 5.9 เหรียญ ถ้า2อันน่าจะเป็น10 เหรียญงั้นเราต้องหยิบ2อันนะคะหมีบ้าน
ก็คือตกห่อละ50 บาทนะ
เรา5 บาทหมีบ้านเรา50เอาหมีไปอ่ะไปโซนนี้นะคะก็จะมาถึงขนมขบเคี้ยวค่ะ อันนี้ก็คือราคาโหดมาก เพราะแนนเพิ่งเห็นว่าซองนี้นะคะ25 เหรียญก็คือ250 บาท
ฮะ
ขนมพริกนี่เป็นชีสเป็นพริกเป็นชิลลี่เอาไปลองชิม
พริงโก้บ้านเราเท่าไหร่นะ
น่าจะ40 50
บ้านเขาก็คือ
120 บาท
Oh my god
พาเซลคาราเมลน้ำผึ้ง19 เหรียญ190 บาทเต็ม นี่ว่าอยู่เยาวราช
อืม
อันนี้เป็นของอบแห้งนะคะต่างๆโอ้มีถั่วลิสงถั่วลิสงบ้านเรา20บ้านเขา130 บาทนะคะ อันนี้แอลมอนเนาะ
อืม
290 บาท1กระปุก นี่เป็นสับปะรดนะ สับปะรดอบแห้งเนาะ
อืม
120 บาท
ตลาดดอนหวายบ้านเราก็คือ20
อุ้ยกล้วยอบปกติ1กล่องนี้ของเราบ้านเราก็ประมาณ 40-50 เนาะที่100พอเอาไปเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วมันยากตรงที่อะไรปะ
ภาษา
เราอ่านไม่ออกเลยสักตัว มันเดาไม่ได้เลย เนี่ยหน้าหลังไม่มีอะไรบอกได้เลยว่ามันคืออะไรเฮ้ยขนลุก150 บาทเอาไปลองชิม เฮ้ย baby oil อันนี้คนนี้แนนไม่แน่ใจว่ากี่บาท แต่ว่าที่นี่180 บาทค่ะ
ฮะ โดบอะโดบ
อ่ะโดบที่ฉีดรักแร้170 บาทเพราะ17 เหรียญ โอ้ยมีขนมกรอบอีกแล้ว อันนี้ดูน่ากินกว่า
อันนี้เป็นเกลียวเกลียว
นี่ อันนี้เป็นเกลียวและอันนี้เป็นสี่เหลี่ยม
อันนี้ทรงนี้ไม่เคยเห็น
อันนี้เขามีทั้งหมด4รสชาติ 3.9 ก็คือ40 บาท เอาไปหมด ไปลองชิม อันนี้เหมือนเลอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเออมันคือเลปะ
อันนี้น่าจะเป็นเลบ้านเขาก็คือ 4.9 เหรียญก็คือ 49 บาท แต่จริงๆในซุปเปอร์มาร์เก็ตเขามีขายตรงนี้ด้วยคล้ายๆ Subway ค่ะก็คือเหมือนเลือกขนมปังแล้วก็เลือกของใส่ลงไป รอทานได้เลย เขามีเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่ I want chicken
Chicken and a baguette pita.
Or this sandwich.
That's a baguette. This is chicken schnitzel,
Uh-huh.
or you can have chicken breast.
Oh, this?
This one,
Yes.
one,
One.
How much?
28 shekels.
28ก็คือ210 บาท
โอเค แซนด์วิชหนึ่งอัน210 บาท โหดนะ
อ๋อแต่ได้ไก่แบบสองชิ้นทอด
ทอดเลย
Okay, what do you want?
โอเค this and this one เฮ้ย ใหญ่มากเลยอ่ะ
210 บาทแต่เป็น210 บาทที่
ใหญ่ยาว
ใหญ่ จริง
มาเรียวมาทางนี้นะคะ ก็มีอาหารแช่แข็งต่างๆนานา อันเนี้ยเป็น feel แบบโยเกิร์ตแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเลยอ่ะ
crunchy เหรอ
เออ อันนี้ดูน่าทาน
เฮ้ยน่ารักอันนี้น่ารักอืม
กระปุกเนี้ย69 บาท นมไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณเกือบ100คือบ้านเรานะ แต่ว่าของเขาถูกกว่า
ฮะ
50
อะไรวะ
เออ
งง
อะไรที่แพงก็แพงแพงมีอันนี้ถูกกว่าละหนึ่งอย่าง ไข่ไก่ของบ้านเขาคือ12 เหรียญนะคะ120 บาท
120
แต่ว่าถ้าบ้านของบ้านเรากี่บาทลองพิมพ์เข้ามา
เออ
อ๋อนี้มัน
ซีเรียล
เฮ้ยอันนี้บ้านเราไม่มีเนาะของเน็ตเลยบ้านเราไม่มีอย่างเงี้ย
เออไม่มีอย่างงี้น่ากินอ่ะ
น่ากิน250 บาทก็
ฮะ
พอๆกันปะหรือไม่พอ
หรอจำไม่ได้ละ
อันนี้เอาไปกินนั่นคือสตรอเบอรี่
อ่ะน้องแนนชอบกินมาก
สตรอเบอรี่290 บาทนะคะราคาพอๆไทยเลย
เออพอกัน
แต่ว่าเมื่อเช้าต้องเล่านี้ก่อนว่าเราได้ทานอาหารเช้าที่โรงแรม
โรงแรม
ผลไม้เขา
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากที่สุดในโลกล่านี้
เปรี้ยวเหมือนหีลิง
เดี๋ยวเราลองสตรอเบอรี่ไปลองชิมอ๋อแต่กล้วยบ้านเขาก็ฉ่ำอยู่นะ
แต่ฉันว่ากล้วยบ้านเราสวยกว่าปะ
แต่ว่าเฮ้ย ไส้กรอกยักษ์
<laughs> จริงเหรอ
ไส้กรอกยักษ์
ให้เทียบก็คือใหญ่เท่ากล่องคอนเฟกอะไม่กล้ากินใหญ่เกิน
มาถึงโซนมาม่านะคะ นี่โอ้ยมีหลากหลายเลยเอาไปให้หมดทุกอัน
ใช้เงินแบบว่าเป็นเบี้ยแกเปลืองเงินนะเนี่ย
เธอฉันได้เครื่องไล่ลาบก้อนใหญ่มา
อะไร
ไงทุกชุมอีกอะไรอีกเอามาให้หมด ก็คือว่าต้องบอกก่อนมาม่านะคะอยู่ที่กระป๋องนี้นะคะ80 บาทนะคะ
ฮะ
บ้านเรา12 บาทอ่ะขายสุดเลยร้านแพงๆโก่งราคาแล้วโก่งราคาอีก40 บาทนี่80ค่าครองชีพที่เขาสูงจริงๆนะทุกคนอ่ะมาตามมาโหดสุดๆก็คือน้ำเปล่าอีเวียน169 บาทช็อกนะ น้ำเปล่า1 ขวด
งั้นเดี๋ยวไปดูยี่ห้อแบบ basic basic
อุ้ยนี่น่ากินน่ะ170 บาทเดี๋ยวลองไปลองทาน
อันนี้แพ็กเกจสวยมาก
เฮ้ย อันนี้ฉันชอบกินมากเลย
จะซื้อที่พารากอนเท่าไหร่นะ
ใช่ 160 190
อ้าวอันนี้ถูกกว่า
นี่ถูกกว่า
เอาไปไหม
เอาไปดีกินดิ
เออเออเออ
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยตู้เนี้ยมันตู้เย็นนะแล้วแช่ช็อกโกแลตหมดเลย
อ๋อ
น่ากินมากอันนี้ฮะ65 บาท
เบงเบงบ้านเราก็คือ10 บาท
เฮ้ยนี่ฟอเรโรดีกว่าเทียบกับบ้านเราอันนี้ 30 บาทบ้านเขา69
อ่ะเทียบกับบ้าน
บาทนะคะ
เนี่ยก็เห็นไปเลยว่าค่าครองชีพต่างกัน
จริงมาถึงน้ำเปล่าอันนี้เป็นน้ำเปล่าแบบ basic
ราคาเอ้ยยี่ห้อแบบว่าไม่ใช่ยี่ห้อเนาะ
500 ml ก็อยู่ที่5 เหรียญก็คือ50ฮะ50
ก็ยังแพงนะ
<laughs> ไอติมบ้านเขามีเยอะจังเลย อันนี้สังเกตไหมทุกคนมันใหญ่กว่าหน้าน้องแนนอีก
เออมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ถ้าเทียบกับไอติมบ้านเราก็คือเหลือประมาณครึ่งนี้
จะประมาณนี้นะเออ ไง
แปลกอะ
อ๋อมันเป็นแบบไอศครีมแบบเป็นชิ้นๆ
เป็นชิ้นๆไปเลย
อ่ะมา
อันนี้ไปชิมไป จ่ายตังค่ะ
ทั้งหมดอยู่ที่348นะคะก็ประมาณ 3,400 บาท
ค่ะ
Thank you Have a good day
Bye thank you
เต็มไม้เต็มมือมาก
แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อที่บ้านเราอ่ะ 3,400ก็คือ ได้แบบเต็มรถเข็นใหญ่แล้วนะเดี๋ยวเรา กลับไปชิมกันดีกว่าว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างพร้อมกับเล่าประสบการณ์ที่ตั้งแต่ใส่กำไลนี้มานะคะมีแต่เรื่องที่แบบ Amazing มากๆไปค่ะไปดูกัน
Oh my god, thank you so much.
เอาละฉันบอกแล้ววันนี้ฉันบอกตาเนี้ยไงฉันก็ได้
นี่ไงแล้วแต่งตัว dress แบบว่าไม่ใช่ได้บอกถือของอะ
คือเป็นเพราะ
ฮะ
แกแม่ตามหานิยม
นี่ไง Excuse sir, what's your name?
Carlos.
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 Oh,
What to do here?
we go to support my friend Miss Thailand.
Yes?
Have you been there before?
Where?
Thailand.
Yes. No, I don't go to Thailand, but it's beautiful place.
Oh. Thank you.
虜になってしまえばきっと友達は充実するのも。
แล้วแกเขินอะไร ไม่ฟุตนี้ของฉัน
บอกแล้วว่า อ้าว โอ้กลับมาแล้วนะคะขอ location แบบบังแดดนิดนึงนะคะทุกคนมาเดี๋ยวกินไอติมเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งสิ
ฮะ
แกเล่าเรื่องกำไรก่อน
เกือบลืมอันนี้กำไรนาคนิมิตนะคะคือแนนใส่ทั้งสองสีเลยทุกคนจะให้ดูอันนี้เป็นสีทองเรื่องของโชคลาภนะคะเจ้าของแบรนด์เจ้าของกิจการนะคะหรือว่าใครที่กำลังทำโปรเจกต์ใหญ่ๆนะต้องสีทองเพราะอะไรอย่างแนนนะแนนขายของออนไลน์เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นที่ว่าแนนเห็นแม่มิวกี้รีวิวแนนก็สะกิดเลยแม่เอาจริงเอาความจริงแม่บอกว่าแนนพูดเลยนะตรงนี้ว่าปังและด้วยความมูดิฉันเป็นสายมูตัวจริงอยู่แล้วอะไรที่ว่าปังดิฉันก็ไปดิฉันก็ทำทุกอย่างทุกหนทางแล้วเนาะเขาบอกว่าให้ใส่สีทองเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินก้อนใหญ่ทรัพย์
เออ ค่ะ อืม
คือแบบโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรเนี่ยที่ต้องการทองเงินทองนะต้องสีทองเลยฉันจัดแล้วก็รวมถึงเงินทองไม่รั่วไหลนะคะอันนี้คือต้องการอย่างมากเพราะว่าการทำธุรกิจเงินเข้าเยอะจริงแต่เงินก็ออกเยอะตามได้ทีนี้เราก็ต้องการปิดรูรั่วนู่นนี่นั่นโน่นให้มันครบเบ็ดเสร็จนะคะก็เลยต้องจัดสีทอง
แล้วสี pink gold อะ
สี pink gold เนี่ยคือเมตตามหานิยมเป็นที่รักเป็นที่เมตตาเป็นที่น่ารู้จักเป็นที่ใครเห็นแล้วก็อยากเข้ามาทักมาทายมาชื่นมาชอบ
อ๋อเหมือนฝรั่งเมื่อกี้
ฝรั่งเมื่อกี้เขามองข้ามหัวแกไปเลยนะ
อ๋อ
เพราะขนาดวันนี้ฉันแบบโอ้ you are Miss Universe หรือเปล่าแบบ you look like beautiful
อ่า
โอ้ยฉันนี่แบบเขินมากเพราะปกติเวลาอยู่กับพี่นัทคือต้องขอสารภาพตรงนี้เลยไปอเมริกาเอยไปเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเอยคืออยู่กับพี่นัทน้องแนนคือกลายเป็นแบบฝุ่นละอองอากาศเลยแต่ว่าคือแบบ Amazing มากมาใส่อันนี้ปุ๊บคือผู้ชายโหวตกรี๊ดมากนี่ให้สังเกตดีๆเขาฝังเพชรสี่ทิศนี่นะคะทิศที่หนึ่ง ทิศที่สองค่ะและนี่ทิศที่สามนี่ทิศที่สี่คือการเงินการงานลาภแล้วก็เสน่ห์คือสี่อย่างจัดให้แน่นๆเลยค่ะคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเขามีการสั่งมีการปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็นสแตนเลสแท้ชุบ 18K ฝังเพชร CZ 4 ทิศคือต้องบอกอย่างนี้เลยว่าโดนน้ำโดนเหงื่อได้นะคะไม่ลอกไม่ดำคือใช้คำนี้ดีกว่าไปล้างมือล้างหน้าอะไรไปคือใส่ติดตัวไปได้เลยแล้วคือแนนชอบอย่างหนึ่งคืออะไรปะเคยดูเลยว่ามันแบบ
มันไม่ได้ดูเล่นของเนาะ
คือมันดูเป็น prop
มันดูไม่เขินแบบบางทีผู้ชายงงว่าเราเล่นของหรือเปล่ามันดูไม่เขิน
ใครที่อยากบูชาด้านไหนนะคะก็ลองปรึกษาแอดมินได้เลยคือพี่ๆแอดมินคือใจดีมากแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากค่ะส่วนแนนนะคะก็คือเอาทั้งหมดการงานการเงินราบเสน่ห์คือฉันมัดตึงมาเลยค่ะอะไรที่ว่าปังดิฉันก็จัดมาเลยค่ะ2อันใส่คู่กันแต่จะบอกเลยนะว่าตั้งแต่ใส่มานะตอนนี้ยอดขายอะค่ะทางที่แนนขายของอะก็คือว่าพุ่งกระฉูดหนักมากงานเงินเอยรีวิวเอยอะไรนะคะก็คือเข้ามาแบบรัวๆปกติแล้วคืองานอะมันก็เข้าแต่ว่าก็จะมี feel แบบติดขัดติดข้องนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะคุยไม่จบบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้คือแบบ firm ค่ะ firm ค่ะ firm ค่ะนี่ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆคือว่า เลือกถูกต้องใช้คำนี้ว่าเลือกถูกคิดถูกคือต้องบอกของแบบนี้อย่างงกอย่าไปซื้อของถูกอย่าไปซื้อของก๊อปเพราะว่าตอนนี้โดนก๊อประบาดหนักมาก ถ้าเกิดอยากจะปังแบบนี้นะคะทุกคนคือต้องบอกเลยว่าต้องไปซื้อที่บ้านมหาเฮงนะบ้านมหาเฮงนะคะใครอยากได้ของแท้ก็คือต้องซื้อตรง account นี้เท่านั้นไลน์นี้เท่านั้นนะคะคือของแท้แน่นอนเดี๋ยวแนนจะแกะให้ดูวิธีการแกะก็คือง่ายมากดันอย่างนี้นะคะออกเลยอย่างนี้แล้วด้านในเขาจะมีสลักอยู่ตรงนี้ ว่าบ้านมหาเฮงตรงนี้นะคะถ้ามีสลักปุ๊บของแท้แน่นอนเพราะปลุกเสกมาแล้วออกแบบตามฮวงจงฮวงจุ้ยแล้วก็ใส่เข้าไปง่ายอย่างนี้เลยเนี่ยเรียบเนียนไปแบบนี้เลยค่ะสุดคุ้มปกติอะคือ1วงอะจะ 2,590 แต่ตอนนี้นะคะจัดลดแบบอลังการมากพอเขาบอกว่าอยากช่วยเหลือคนไทยให้ปังไปพร้อมๆกันนะเหลือเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้นถ้าซื้อ2วงนะคะก็รับเลยค่ะ 2,500 บาทคือราคาบูชาน่ารักน่าคบหาแล้วปังเหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดใครกดแชร์นะคะน้องแนนขอมอบเสริมความปังต้อนรับปีใหม่นะคะแจก5รางวัลกดแชร์ไว้เลยนะคะทางเพจ5รางวัลทาง YouTube 5 รางวัลนะคะ ใครดูจากทางไหนก็รีบคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าอยากลองอยากปังอยากอะไรยังไงนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะมาชิมกันดีกว่าอันนี้เป็นไอติมนะคะอันนี้ไม่เคยเห็นไอติมแบบนี้เลยนางเป็นเหมือนแบบหนึ่งคำจบ
เออ
ต้องใช้คำนี้ อ๋อ
อร่อยนะเดี๋ยวช็อกโกแลต แล้วก็จะมีถั่วถั่วกรอบๆข้างในเป็นไอติมวานิลา
วานิลาอุ้ย นางเป็นปอแปะ
ใช่มันมีแบบ
ยำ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 อันนี้นะคะที่เราต่อแถวรอซื้อมา
เป็นไง
เหมือนตับเว้
เหรอ
มันใหญ่จริงใช่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มาก
ก็
จริง
พี่แอน
เลยแบ่งครึ่งมาใช่ไหม
ใหญ่มาก
นี่คือครึ่งหนึ่งแล้วเหรอ
ครึ่งนึงอ่ะ
โหโหดมาก โหเข้าปากไม่ได้เนี่ย อื มันก็ได้อยู่นะ
อืม
รสชาติไม่แย่นะคะรสชาติอร่อยอันนี้คือเราไม่ได้ใส่ซอสไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
ชอบที่เขาใส่ผักเยอะ
อืม
นี่ถือว่าอร่อยมา
โอเคไหมคะพี่
ไป
ขอบคุณครับ
ค่ะซุปนะคะต้องบอกก่อนว่าซื้อมาเป็นนี้มันน่าจะเป็นยี่ห้อคนอเป็นซุปข้าวโพดซุป
ขอบคุณฮะ
เห็ด มาชิม
อืม อันนี้อร่อย
อร่อยใช่ไหมไหนขอชิมอันนี้
สลับกัน
อร่อย ซุปเห็ดอร่อย
อันนี้เหมือนมาม่าแบบยุ่ยๆอ่ะ ก็สรุปก็คือโอเค
จะบอกว่า ใครอยากซื้อกินซื้อสองอันนี้ผ่านอร่อย มาถึงโซน มาม่ารวมมา
ว้า วถ้วยละ80 บาทนะคะ
อุ้ยอืดแล้วอะ
อ๋ออันนี้โจ๊ก
นี่เส้นมาม่า
เฮ้ยกลิ่นมันไม่เหมือนมาม่าบ้านเราเลยอ่ะ
มาชิม อร่อย
อืมอืมไม่อร่อย
อันนี้อร่อย
อืม
เหมือนมาม่าหมูสับอันนี้มันเป็นซุปเหรอมันเหม็นหืนอะของพวกของเขาว่ามันจะมักจะมีกลิ่นเครื่องเทศหรือกลิ่นเหม็นหืนอะไรไม่แน่ใจอะเปลี่ยนเว้ยหนักกว่าเดิม ข้าวบดเหรอ อันนี้เหมือนข้าวบดโอ้ มักกะโรนี ตักขึ้นมาจะมีน้ำสีแดงๆนี่นะคะทุกคน อันนี้อร่อยทุกคนอันนี้คือมักกะโรนีเลยมักกะโรนีน้ำสีแดงคือดีอร่อยเลยเจลลี่ที่ห่อละ59 บาท
อยากรู้ว่าถ้าคนอิสราเอลไปบ้านเราแล้วเจอเยลลี่ห่อ5 บาทงงปะ
ใช่ว่าเขาซื้อขนกลับมาประเทศเลยอ่ะ
เออ
อันนี้ตัวหมีแบร์บ้านเราคือ5 บาทนะ อ้าวเหมือนไทย อร่อย
เหมือนกันเด็กอันนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเลย ลองอีกอันหนึ่งนี่ลูกกระตา แข็งมาก
กลัวฟันแตก
บีบไม่ได้เลย บีบไม่ได้เลย
เฮ้ยแกฉันกลัวฟันแตกฉันไม่กล้ากิน แกระวังฉันกลัวฟันแตก แกระวังกลัว สรุปมันคือ
หมักฝรั่งค่ะทุกคน
อ่ะมาอันต่อมา เล ฮาดา มาดูสิว่าเลรส ต้นหอม
sour cream sour cream มั้ย
เหมือนบ้านเรา อ่ะต่อมาอันเนี้ย หยอกเกิดมาเพิ่งเคยมากินขนมเยอะมากๆในหนึ่งวัน
เป็น
มาอันนี้ กินเหมือนเหม็นหืน
จะบอกเลยว่าขนมที่เนี่ยเขาเหมือนเหม็นหืนเค้ก
อันเนี้ยกรอบแอบแข็งนั้นแนะนำว่าไม่ค่อย work
แค่บอกให้นะว่ารูปร่างมันอะ ทั้งหมดทั้งมวล ที่มันต่างกันอะรสชาติเดียวกัน
อันนี้คือห่อละเท่าไหร่นะแพงอ่ะ
250 บาท เป็นแบบชิ้นแบบโปร่งๆนะ
มันจะมีขนมบ้านที่มันโป่งๆแบบเนี้ย
โป่งๆบ้านเราอ่ะมันจะเป็นรสหวานแต่เนี้ยเป็นรสชีสอร่อย
คือปกติขนมขบเคี้ยวมันต้องแบบ
แบนๆ
เป็นทรงอ่ะแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบขนมที่แตกแล้วอ่ะ
กรอบๆ แล้วมารวมห่อ
หรอเป็นไง
โอ้โหฟันจะแตกแน่
จริงหรอ
อ่ะ
ไม่ฉันไม่กล้ากินนะอย่างนั้นอะ
มันมีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นหอมใหญ่ขึ้นมาถือว่าได้อยู่
อ่ะ
เอาไงนะทุกคนตอนเนี้ยกินจนเอียน บอกเลยว่าต่อให้ได้เงินเยอะเท่าไหน
ต้องแกะปะ
แบบมูมาปังแค่ไหนนะแต่ว่าก็ทำใจไม่ได้จริงถ้าเกิดว่าจะกิน
ที่แบบกินทิ้งกินขว้าง
กินนี้ว่างตอนนี้คือเดี๋ยวจะต้องไปรับผิดชอบกินของตรงเนี้ยทั้งหมดเดี๋ยวไปนั่งกินก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วด้วยนะคะกินข้าวเที่ยงก็เป็นอันนี้ไปพอดีเลยอ่ะเป็นไงบ้างคะกับคลิปพาดูซุปเปอร์มาร์เก็ตของที่อิสราเอลนะจ๊ะใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วใครอยากมูปังๆนะคะมีการงานการเงินเสน่ห์มหาลาภต่างๆนะคะก็มูได้ที่บ้านมหาเฮงเลยนะคะยังไงแล้วนะคะ แนนแจกที่ละ5รางวัลนะคะเพจ5รางวัล YouTube 5รางวัลใครอยากได้นะคะก็ลองคอมเมนต์นะเมาส์มอยบอกกันนะคะว่าอยากได้เพราะอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวขอยืมเลยเดี๋ยวฉันจะใส่
อ้าว
ฉ่ำ Oh, not me, but I go to support my friend. Thank you, girl. Yeah, thank you so much. Hello, what's your name?
Ariel.
Oh my God, you look so handsome.
Thank you very much.
Why man in Israel, every man is look so handsome?
I don't know.
<laughs> Okay, thank you so much.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ